สวัสดีค่ะ ท่านผู้ร่วมประชุมนะคะ กราบเรียนท่านนายกสมาคมนะคะ ท่านอาจารย์อุดมนะคะแล้วก็ท่านกรรมการสมาคมและวิทยากรนะคะ วันนี้เป็นการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยนะคะ การประชุมครั้งนี้เป็นการจัดครั้งที่ 56 เลยนะคะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายเราได้จัดไปตอนปี 2563 นะคะ ปี 2564 เราไม่ได้จัดการประชุมเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ในวันนี้ก็จะมีผู้ร่วมประชุมที่ออนไซต์ 40 ท่านนะคะ แล้วก็ออนไลน์ประมาณ 258 ท่านค่ะณตอนนี้ก็ ถึงเวลาที่ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงวรรณีนิธิยานันท์นะคะ ท่านนายกสมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย กล่าวเปิดการประชุมค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ท่านประธานปฏิรูปประเทศด้านสาธารณสุขนะคะ ที่ท่านให้เกียรติมาร่วม บรรยายปาฐกถาในเช้าวันนี้นะคะ สวัสดีท่านสมาชิกทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ ท่านกรรมการและท่านผู้รับชมรับฟัง ออนไลน์นะคะ ก็เป็นการประชุมที่เลื่อนมาเกิน1ปีนะคะ อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ทิพาพรพูด ว่าเราไม่ได้ประชุมในปี 64 กำหนดจัดประชุมของปีนี้ค่ะ ซึ่งจาก 64 เลื่อนมาในเดือนมีนาคม แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด เราก็ต้อง เลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาจัดวันนี้ ก็โชคดีที่ยัง คือเริ่มระบาดใหม่แล้วนะคะ แต่ยังไม่รุนแรงเท่า ช่วง ต้นปีที่ผ่านมา เราก็เลยคิดว่ายังไงคงเลื่อนไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นทันยุคเลยค่ะ โรคเบาหวานใน New Normal เนี่ยนะคะ ซึ่งเราก็คงจะชินกับชีวิตที่ผ่านมา 2-3 ปีเนี่ยนะคะ มันเปลี่ยนไปเยอะ แล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวกับเบาหวานกับโควิดออกมามากมาย ซึ่งวันนี้เราก็มีการบรรยายในเรื่องนี้นะคะ ก็คิดว่าทุกท่านคง คือผ่านชีวิตในช่วงที่ มัน ลำบากทั้งกินทั้งอยู่ ทั้งเดินทางหลายๆอย่างเปลี่ยนหมดนะคะ ทั้งที่เราก็ เคยพบกันเป็นประจำทุกปีก็มาไม่ได้นะคะ หวังว่าทุกคนยังมีสุขภาพดีนะคะแล้วก็คงจะดีต่อไป ใน ยุคที่เราปรับตัวแล้วแล้วก็จะปรับตัวต่อไปนะคะเดี๋ยวคง มีการพูดเกี่ยวกับตรงนี้โดยท่านศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อุดมนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดิฉันก็ขอเปิดการประชุมนะคะขอให้ ทุกท่านได้รับฟังแล้วก็ได้ข้อคิดข้อปฏิบัติไปจากการประชุมครั้งนี้ขอบคุณค่ะขอเปิดประชุมค่ะ